สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับผมกับหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผม ในวันที่5นะครับเดือน6 2565นะครับ มัดรวม4นอยเช่นเคยนะครับผมก็มีรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับแล้วก็จะเน้นให้ในนอยที่เด่นให้นะครับ สำหรับนะครับผม แนวทางนะครับในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับ ตัวเด่นก็มานะครับแต่ว่าตัวเจาะที่ผมเจาะไว้ให้ในตัวเน้นนะครับมา1คู่นะครับเมื่อวานนี้ นะครับพี่ๆมา1คู่นะครับ ก็คือในรอบพิเศษนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับในโค้งสุดท้ายเนาะนะครับถือว่าเน้นถูกรอบนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เด่น3เด่น1วิ่งรูดที่3ไปนะครับพี่ๆ ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม208กับ83นะครับ83ไม่ได้จับไว้ให้นะครับพี่ๆถ้าใครไปเอาไปวิ่งรูดก็น่าจะเข้าใน83นะครับ รอบเฉพาะกิจเนาะ ส่วนรอบพิเศษนะครับผม937กับ62นะครับพี่ๆก็มาเข้าตรงๆในตัวที่ผมเน้นให้นะครับนี่เลย37นะครับ มาเด้งๆแล้ว3เรานะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม832กับ58เสียดายนะครับพี่ๆ32ผมไม่ได้จับไว้ให้เนาะถ้าใครเอาไปวิ่งรูดก็น่าจะเข้า32อีกนะครับพี่ๆเด้งอีกแล้วเนาะ3นอยนะครับผม3เมื่อวานนี้ ส่วนรอบ VIP นะครับรอบ VIP 944กับ15นะครับ15ไม่ได้จับไว้ให้เลยนะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นนะครับในรอบสุดท้ายนะครับผม สรุปแล้วนะครับ3นะครับก็มาใน3นอยเนาะถ้ารวมเฉพาะกิจนะครับ เนาะนะครับจับคู่เข้า1คู่นะครับพี่ๆเข้า1คู่นะครับผม ก็เน้นรอบก็รอบพิเศษก็มานะครับรอบปกติมาแค่ตัววิ่งรูดนะครับก็คือ3เนาะ นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับถ้าเกิดใครหยิบยื่นตัวที่ผมเน้นให้เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับพี่ๆนะครับชื่นชอบนะครับค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมในโค้งสุดท้ายวันนี้ อยากให้มาตัวที่เน้นเนาะอยากให้พี่ๆ FC มีโชคกันนะครับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นผมให้ไปที่ วันนี้ผมให้ไปที่6นะครับผมแล้วก็9นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับผมสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลข9นะครับในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับก็คือในสูตรก็คือเด่นนะครับพี่ๆเนาะ เด่น9นะครับเด่น9กับเด่น6สลับจับคู่นะครับในเด่น6นะครับก็จะมี61 64 67แล้วก็69นะครับผม ส่วนเด่น9วิ่งรุ่นที่9นะครับ90 93 95แล้วก็98นะครับพี่ๆส่วนเน้นรอบวันนี้ นะครับเน้นรอบวันนี้ ผมให้ไปในรอบ พิเศษนะครับลอง VIP นะครับผมรอบพิเศษลอง VIP นะครับสลับเด่น6เด่น9นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น2ตัวนะครับ ก็จะมีนะครับพี่ๆ ก็จะมี64นะครับ64 69 90นะครับ แล้วก็95นะครับก็4คู่นะครับที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ64 69 90 95นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่เลข3นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข3นะครับ ก็จะเป็นนะครับ3 6 4นะครับ3 9 0นะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับผมชื่นชอบก็ตามได้นะครับก็ถือว่าในโค้งสุดท้ายก็ ในตัวเน้นก็มา2วันแล้วนะครับพี่ๆวันก่อนก็42นะครับเมื่อวานนี้37เนาะนะครับผมก็วันนี้ก็ลองพิจารณาดู ก็อยากแนะนำนะครับพี่ๆ นี่ครับก็ลอง ผมสังเกตมาหลายวันแล้วนะครับพี่ๆ ก็คือถ้ารอบเฉพาะกิจนะครับออกตัวไหนนะครับพี่ๆเอาแค่นะครับ เนาะ เอาแค่เลขล่างนะครับแล้วก็เลขบนนะครับก็คือนี่ครับ เนาะ083นะครับลองพิจารณาดูนะครับเขาชอบดึงลงมานะครับพี่ๆก็เหมือนเนี่ยอันนี้3นะครับก็ดึงมา37หมายว่าตัวเด่นนะครับพี่ๆนะครับในรอบปกติก็มี3แล้วก็มี8นะครับ นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับผมเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนนะครับมีโชคในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ